มาจ้ะ มาจัดฮั้วจัดสวนนำกันบาดนี้ อ่างบัว สิรื้ออ่างออก ทำความสะอาดอ่างค่ะวันนี้ เฮ็ดหยังก็ถ่ายลงหมดนั่นล่ะจ้ะ ให้กันเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้คืออ่างบัวจ้ะ ถ้าสมมุติว่ามัน บัวเฮามันแก่เนาะ อายุมากแล้วเราก็ต้องตกแต่งเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับกิ่งไม้ อันนี้ก็ไหลเด้อจ้ะ ไหล ไหล เพิ่นว่าเอามาปลูกไว้หน้าบ้านแล้วก็สิลื่นสิไหล มันอีหยังแล้วลื่นไหลเนาะ ข้อยบ่เข้าใจ เงินทองบ่ เงินทองลื่นไหลบ่ ลื่นไหลออกหรือลื่นไหลเข้าเนาะ ฮะนี่ ถ้าพัดโควิดมานี่ เขาย้านได้ยกหนีอยู่ต้นอันนี้ <laughs> ต้นไหลแล้วว่าซั่น มีแต่ไหลออกเนาะ บ่ไหลเข้าจักเทื่อ หรือแม่นสิไหลปีใหม่นี่บ่จ้ะ ก็เลยตบแต่งไว้เนาะจ้ะ ตบแต่งไว้เพื่อเพิ่นไหลเข้าเนาะจ้ะ เอาไหลเข้าเด้อ ไหลเข้าเด้อ เฮามีสระบัวอยู่หน้าบ้านจั่งซี้ เฮาก็มองไปก็เหมือนเป็นธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ <coughs> คือจั่งเฮาอยู่ห้วยอยู่หนองล่ะจ้ะ เก็บออกอันไหนที่มันไม่สวยงาม ขึ้นใหม่จ้ะ บาดนี้ก็สิเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนหยังซะแล้ว แต่งเป็นเดือนก็บ่แล้วแล้วจ้ะ ปลูกแล้วเจ้าของก็ยากเนาะ ต้องได้มาดูแล หมู่เจ้าว่าบ่ ดูแลอีก อ๋อ บ่เป็นหยัง ความสุข ความสุข ความพอใจของเรา ติดต่างหาเวียกให้เจ้าของเนาะจ้ะ หาเวียกให้เจ้าของนี่ก็ต้นนางกวักว่าซั่น โอ้ย กวักหยังน้อ กวักหนี้กวักสินเข้ามาบ่ ปลูกไว้พันว่านางกวักพันว่า โอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้มงคลพันว่า หมด อยู่นี่มีตั้งแต่ต้นไม้มงคล ขนหามาปลูกเต็มเฮือนเต็มซานปลูกแล้วก็เทิงหดจ้ะ นางกวักกวักมรกตพะนะโอ้ย จักกวัก จักกวักอีหยังเอามาเนาะ มีสองต้นจ้ะ มีสองต้นอยู่นี่ปลูกไปคนละมุม มันผิดกันบ่เนาะจังบ่กวักเงินกวักทองเข้ามาให้เฮา อันนี้คัน ฉายาเพิ่นคักแท้เด้จ้ะ ขอด ทรัพย์พะนะขอดทรัพย์ขอดเงิน บ่เห็นขอดจ้อย แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้จ้ะที่เว้าเรื่องต้นอันนี้สู่ฟังเนาะ อันนี้ บ่ขอดแล้วจ้ะต้องตัดออก บานออกเบิดแล้วเห็นบ่นั่น แม่นอีหลีคันเงินคันอันนี้บานนั่น เงินก็เบิดแม่น ถ้าเบิ่ง ข้อยสิซ่อมเบิ่งใกล้ปีใหม่เลาสิหุบเข้าบ่ คันหุบเข้าแล้วโอเคถูก บ่อึด บ่มีปัญหา ขอดทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นว่า ต้นไม้มงคล บานออกเบิดข้อยก็เลยเอาจัดการตัดเลย ขอดใหม่เด้อบาดนี่ บ่ขอดแล้วเอาฮอดเหงาออกเด้ อันนี้ถูกอยู่จ้ะ ไม้มงคล ช่วงใดเฮาสิ ภาษาหนึ่งก็เงินออกจากถุงล่ะก็บานออกอันนี่เงินออกจ้ะเงินออกบ่มี เสียใจเด้อโจรสิมาปล้นบ่มีเด้อจ้ะ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าเมืองเฮาแต่ว่าอย่าไปปลูก ไว้หม้อง เฮาสิล้างถ้วยล้างบ่วงใส่เด้อต้นอันนี้เด้อจ้ะต้นขอดทรัพย์เพิ่นเอิ้น คันเฮาสิมีโชคมีหยังสิก็สิขอดเข้า แต่ว่าข้อยเบิ่งก็เป็นรูปขอดแน่แล้วล่ะ ใบใดบานข้อยจัดการเอาออกเลย ขายหน้าข้อยตั่ว บ่ทำงานร่วมข้อย ข้อยให้ขอดไว้เสือกบานออกไหม ตัดออกเลย ปลงใหม่ ปลงมาบ่ขอดอีกก็ตัดอีกเนี่ย มันรกจ้ะ ก็เลยจัดฮั้วจัดสวน แดดปานนี้ก็เฮ็ดคือว่าล่ะ ยามมัน ยามขี้คร้านนั่นโดยฝันเอา ฮ่มปานใดก็บ่อยากเฮ็ด มันรกหลายจ้ะ หม่องมุมหน้าบ้าน มันก็เลยจัด เลยตบเลยแต่ง บ่ค่อยมาหลาย ไปเล่นอยู่แต่หลังบ้าน หลังบ้านโอเคอยู่ งามอยู่ มันฮ่มจ้ะ ร่มรื่นดีด้านหลัง อันนี้มันไม่ร่ม ก็เลยจัดภูมิทัศน์ซะ ตัดออกเลย บ่บาน มีแต่บานออกหลาย บ่ขอดเขาจักเทื่อ จ่งไว้เฮ็ดหยังเนาะ ต้นไม้มงคลพันว่า ปงเอาไหม ปงเอาไหม อยู่ติดถนนเลยจ้ะ หน้าบ้าน กลางหน้าบ้านเลย บ่แม่นน้อย ต้นขอดทรัพย์เพิ่นว่า อันต่อมานี่ก็ต้นอันนั้นนี่จ้ะ มงคลคือกัน ลิ้นพญานาคว่าซั่น โอ้ย เฮือนข่อยมีแต่ไม้มงคล ลิ้นพญานาคโลดว่าซั่น เอา ข่อยตัดลิ้นลาวละบาดนี้ มีแต่ไม้มงคลเนาะ อยู่เฮือนข่อย ลิ้นพญานาค อันนี้เพิ่นเอิ้น ปลูกคักหลายจนว่าฮกจ้ะ เอา โอเคจ้ะ เมื่อยแล้ว พักก่อนจ้ะ โอเคจ้า จัดสวนจ้า วันนี้จ้ะ เอาต้นไม้ต้นไหลมาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน